สวัสดีครับ พวกเราวง Kordyim ครับ จากค่ายสนามหลวงมิวสิก จี เอ็ม แกรมมี่นะครับผมก็วันนี้พวกเราทั้ง สี่ คนนะครับจะมาสวัสดีปีใหม่ไทย แล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์ทุกคนด้วยนะครับ ยังไงครับคุณแชมป์
ก็ปีนี้นะครับวันสงกรานต์เป็นอีกปีหนึ่งแล้วที่เราก็ต้องอยู่กันแบบเว้นระยะห่างเนาะอาจจะไม่ได้มีกิจกรรมสนุกสนานเหมือนที่ผ่านๆมานะครับ ก็ถือว่าได้พักผ่อนแล้วก็เขาก็ยังให้กลับบ้านไปเที่ยวได้เอ้ยกลับบ้านเออกลับกลับบ้านไปหาญาติผู้ใหญ่ได้ก็ดูแลตัวเองนะครับ
ครับผม ภูมิลำเนา ครับ อ่าคุณแรกยังไงครับ
ครับผม
ก็ในในโอกาสที่เป็นแบบปีใหม่ไทยนะครับแล้วก็ในช่วง New Normal แบบนี้เนาะก็เราก็ใช้โอกาสนั้นน่ะกลับไปหาญาติผู้ใหญ่แล้วก็
อ่า
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันปีผ่านๆมาเราอาจจะไปเที่ยว
ครับ อ่า
ปีนี้ก็คือเราก็ถือว่ากลับไปหาญาติผู้ใหญ่
ครับ
ไปอยู่ด้วยกันครับผม
ครับผมก็สำหรับผมก็ห่วงเรื่องการเดินทางนะครับ ก็ช่วงนี้รถเอ่อคนกำลังหลั่งไหลออกต่างจังหวัดกันมาก
อ่า ใช่ครับ
ก็ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะครับผมแล้วก็เรื่องโรคระบาดอีกก็ดูแลตัวเองครับหมั่นล้างมือเอ่อล้างด้วยแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมใส่แมสไว้นะครับผมปลอดภัยครับ คุณเอฟครับ
ก็ช่วงนี้อย่างที่รู้ว่าเราประสบปัญหาโรคภัยหรืออะไรต่างๆ ก็ดูแลสุขภาพนะครับ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปด้วยสุขภาพที่แข็งแรงเหมือนเดิม
ครับ
แบบตอนที่ยังไม่มีโรค
อืม
แต่ตอนนี้ทุกคนก็ให้ปลอดภัยแบบไม่มีโรคต่อไปนะครับครับ
ครับผมพวกเรา Kordyim ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยแล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์ครับสวัสดีคร
ครั บ สัวัสดีครับ
บ